ครับ สวัสดี FC ทั่วโลก สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา มาครับ มากินลาบขมกันพี่กับพี่ซีครับ นี่ครับ แขนโจโก้อยู่เลยพี่น้องเว้ย เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ อุ้ย พูดเลยพี่น้องเว้ย ครับ ไปครับ ไปกินนำกัน อ่ะ พี่น้อง หยับเข้ามาใกล้ๆ อีก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หยับเข้ามา หยับเข้ามา ก่อนที่กินกัน เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ซีนำเด้อครับเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะ เพื่อนยูทูบเบอร์นะครับเด้อ หรือ FC ทั่วโลก ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำยูทูบนะครับเนาะ นี่ครับ เขือเหลืองเฮาพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ กินกับลาบขม ขม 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 พี่น้อง ผักก็หลายดอก เอาส่ำนี้ละ มาพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เว้าหลายใหญ่ห้าง ลุยเลยพี่น้อง ลูกโดด อู้ย ใส่กระเทียมโทนพร้อม พี่น้องเอ้ย พุ่น คำแรกแหกมัน ฝากพี่ฝากน้อง คำใหญ่ๆ เดี๋ยว ขมพี่น้อง ได้ดี อ่อมไก่รวมมิตรพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านัว ลูกโดดใส่น้ำพี่น้อง เข้ากันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ลาบขม อ่อมไก่บ้าน เผ็ดจวดจ้าด จะกินคำหน่อยพี่น้อง คำมีเย็นก็แซ่บ พริกเหลือง ทั้งขมทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย ผักก็หลายพี่น้องเอาให้ละ ลาบอ่อม อ่อมไก่รวมมิตรพี่น้องครับใส่สูแนว ครับ คุย กระเทียมโทนใส่น้ำ พี่น้องได้กินข้าวกับหยังเนาะ เนาะ กินข้าวเพลอยู่ฝรั่งเศสเพลพอดีพี่น้อง 5 โมงครึ่งหมดเลยอ่ะ <laughs> ข้าวเช้ามา ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามากัน บ้านน้อยๆพญซีฝรั่งเศส ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเด้อ จับมือกันไปยาวๆครับ ฝากพี่ฝากน้อง ใส่กับเขือเหลือง เข้ากันครับ เขือเหลืองบ้านเฮานะพี่น้อง ตุ้ยเลย อ่อมไก่บ้านก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่รวมมิตร ครับ ชีวิตเมืองนอกเมืองนาก็ยังซี่เลยพี่น้องเอ้ย กินตามมี มีหยังเฮากินนั่นแหละพี่น้องเนาะ ลาบขมพี่น้องไก่ขม ขมอำลำพี่น้อง เหนียวฮ้อนๆ อากาศฝรั่งหนาวเลยครับเด้อ ต้องใส่เสื้อห้าหกตัวเลย <laughs> เริ่มหนาวแล้วครับ อ่อมไก่สุดยอดพี่น้อง บ้าน อยู่ฝรั่งเมืองนอกเมืองนาได้กินนี่แบบนี้ก็ดีเลยนะพี่น้องเนาะ คุยคำนี้ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย คำบรรยาย มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน อยู่บ้านผู้เดียว ไปส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินพี่น้องเอ้ย แซ่บ จะบอกให้พี่น้องนะ ครับ ผู้ใหญ่ซีก็สิฝากไว้เท่านี้เด้อครับเด้อ กินยาวหลายก็สิบ่ดีเนาะครับเนาะ เมนูกินลาบขมนะครับเด้อครับ อ่อมไก่รวมมิตรนะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอา ฝากพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเด้อครับเด้อ เข้ามาเบิ่งแยงช่องน้อยๆ ผู้ใหญ่ซีฝรั่งเศสเด้อครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดหัวใจให้ซึ่งกันและกันครับ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปครับผม ขอคำว่าสวัสดี บ๊ายบาย